สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า FC ทาง YouTube ทุกท่านจ้า มื้อนี้ก็เป็นเช้าของ 9 พฤษภาคม 2567 นะจ๊ะ ซึ่งหลังจากเสร็จงานศพของคุณแม่ของน้องแนนเองเนาะจ้ะ ก็แล้วไปวันที่ 7 พฤษภาคม 2567 เนาะจ้ะ ก็คือจัดงานศพแล้วก็ทำบุญพร้อม แล้วก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเนาะจ้ะ มื้อนี้น้องแนนกะมาตามความเรียกร้องจ้ะ ของ FC เพิ่นก็เรียกร้องมาทางไลน์แหน่ โทรมาแหน่เนาะจ้ะ ว่าน้องแนนมื้อใดสิเฮ็ดเลขคำนวณให้แหน่ อิหยังประมาณนี้เนาะจ้ะ มื้อนี้น้องแนนกะพร้อมแล้วจ้ะ ที่จะเฮ็ดเลขคำนวณนะจ๊ะ ของงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 นะจ๊ะ ซึ่งต้องบอกว่าเลขคำนวณน้องแนนนี่เข้ามา 3 งวดติดแล้วเด้อจ้ะ 3 งวดติดแล้ว ซึ่งงวดที่ผ่านมา 1 พฤษภาคม 2567 น้องแนนให้ 17 อย่างที่น้องแนนการันตีว่ามา 500,000% น่ะ 500,000% ก็คือก็เข้าตรงๆ เลยจ้ะ บ่ต้องกลับ 17 ซึ่งก็เป็นงวดที่ 3 แล้วนะจ๊ะ ก็คือเข้าตรงๆ มา 3 งวดแล้ว มื้อนี้ก็เป็นงวดของ 16 พฤษภาคม 2567 น้องแนนก็มั่นใจพอสมควรนะจ๊ะ ว่างวดนี้ต้องมาในงวดที่ 4 แน่นอนเลยจ้ะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา ก็น้องแนนจะมากางตัวเลขให้ FC ทุกท่านเบิ่งไปพร้อมๆ กัน ส่วน FC ท่านใหม่ที่เข้ามาติดตามน้องแนนใหม่ก็ไปดูคลิปย้อนหลังเลขคำนวณของน้องแนนได้เลยจ้ะ ว่าเข้าอีหลีบ่ น้องแนนเว้าจริงบ่ ซึ่งก็เข้าตรงๆ มา 3 งวดแล้วเนาะจ้ะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวน้องแนนจะมากางเลขให้ FC ดูไปพร้อมๆ กันเนาะจ้ะ อันนี้ก็คือเลขของงวด 16 พฤษภาคม 2567 เนาะจ้ะ น้องก็เป็นเลขคำนวณของน้องแนนเองเนาะจ้ะ น้องแนนให้คำนวณ 1 วิ่ง 1 สายวิ่ง วิ่ง 1 เลยจ้ะ ของงวด 16 พฤษภาคม 2567 วิ่ง 1 สายวิ่งก็วิ่ง 1 เลย คำนวณน้องแนนให้ 1 เลย ซึ่งน้องแนนต้องบอกว่าเลขคำนวณงวดนี้สูสีกันแฮงเลยจ้ะ กว่าจะได้ออกมานี่ก็ใช้เวลาถึง 2 มื้อเต็มคือกัน เพราะว่าน้องแนนก็คำนวณมาตั้งแต่วันที่ 8 แล้วก็มาที่ 9 ก็คือ 2 วันเต็มๆ เลย ก็คือสูสีกันมากนะจ๊ะ และแต่ว่าผลสรุปสุดท้ายก็ได้มาเป็นตัวที่ FC ทุกๆ ท่านเห็นในกระดาษแผ่นนี้นะจ๊ะ เพื่อเป็นการเสียเวลาแนนจะไล่ไปทีละตัวให้ FC ฟังแล้วก็ดูไปพร้อมๆ กัน 012 012 จากสถิตินี่ ในรอบ 20 ปีนี่ มาถึง 14 ครั้งในตัวเลขนี้นะจ๊ะ แต่ว่าในรอบ 14 ปีนี่ มาตรงโตนี่ก็คือในรอบ 20 ปีมาตรงโตนี่ก็จะประมาณ 4-5 ครั้ง ซึ่งโอกาสที่จะมางวดนี้สูงมากๆ สถิติย้อนหลังก็คือดูแล้วดูแล้วดูแล้ว ก็คือคำนวณไปย้อนหลังแล้วก็ดูของตัวเลขนั้นๆ โอกาสที่ 012 จะมากะมีถึง 1000% เลยก็แล้วกันเนาะจ้ะเอาบ่500,000แล้วนะเอาเป็น1000%เลยเพราะว่าเลข3ตัวโอกาสที่จะจับจูดกันนี่ก็ คือโอกาสก็คือ70 30เนาะจ้ะ ก็เลยให้เป็นตัวนี้012แล้วก็359 359นี่ตัวเลขนี่ต้องระวังเลยจ้ะเพราะว่าสถิติย้อนหลังโอกาสที่จะมา359นี่ก็สูงเช่นกันนะจ๊ะ แล้วก็12นี่12เป็นอย่างที่น้องแนนบอกตัวนี้มา500,000%เลยอย่างที่น้องแม่บอกคืองวดก่อนๆเลข17มา500,000%ซึ่งก็เข้าตรงๆงวดนี้น้องแนนให้ตัวเน้นที่สุดเลยคือ12มาถึง500,000% 1นี่มา14ครั้งนะจ๊ะ2นี่มาถึง13ครั้งโอกาสที่12จะมาคู่กันสูงมากเพราะสถิติย้อนหลัง12นี่ ตีคู่กันมาเลยโอกาสที่ตัวเด่นกับตัวเด่นจะมาคู่กันสูงมากน้องแนนก็เลยจับ12ให้ ตัวนี้ก็คือวงเน้นให้เน้นเลยจ้ะมาโอกาสมาถึง500,000%เลย12แล้วก็31 31โอกาสที่จะมากอะสูงเช่นกันกะ1231นะจ๊ะ แล้วก็ อย่างที่น้องแนนบอกอะจ้ะ12 31 12 12นี่มาถึง500,000%โอกาสที่จะมากติดสูงมากแล้วรองลงมากอะเป็น31นะจ๊ะและก็97ทุกคนอาจจะสงสัยอ่ะ มันเลขตัวเก่านี่มันสิมาอีกอยู่บ่97นี่มาถึง3ครั้งในงวดในรอบ20ปีโอกาสที่จะติดมางวดที่4มีสูงเช่นกันอย่าลืมที่น้องแนนบอกว่าโอกาสมาแล้วมาอีกมาแล้วมาอีกเลขมันสามารถออกตัวเก่าได้เสมอนะจ๊ะเพราะว่าไอ้ตัวเลขกลมๆนี่ที่เขาหมุนไปนี่โอกาสที่จะออกตัวเก่ามีได้เสมออาจงวดก่อน79งวดนี้อาจจะมา97ก็ได้เนาะจ๊ะก็เลยจับ97ให้ แล้วก็17เอา17ออกไปแล้วนี่งวดก่อนโอกาสที่งวดนี้จะติดมาเช่นกันจ้ะเพราะว่า มาถึง3ครั้งในรอบ20ปีโอกาสที่1771จะมาอีกในงวดนี้ก็สูงเช่นกันจ้ะ น้องแนนก็เลยจับ97กับ17ใส่ไปด้วยเลยเนาะจ้ะ52 52นี่น้องแนนเบิ่งสถิติย้อนหลังนี่ดูเหมือนไม่โดดเด่นอะไรเลย แต่ว่าอย่าลืมว่าที่น้องแนนเคยบอกทุกทีว่าเลขตัวไหนไม่เด่นโอกาสที่จะมาติดนี่คือสูง ตัวไหนไม่เด่นจับติดนี่สูงมาก อย่างที่น้องแนนเพิ่งคำนวณสูตรของน้องแนนแน่แล้วก็สถิติย้อนหลังแน่น้องแนนก็เลยจับ52มาใส่ด้วยโอกาสที่จะติดมากอะสูงมากๆเช่นกัน แล้วก็56 56น้องแนนเอาเป็นตัวร่องนะจ๊ะตัวร่องเหมือนตัวนี้น้องแนนให้359แต่น้องแนนบ่เอา59เพราะว่าสถิติน้องแนนดู59เหมือนว่าเก้านี่ก็คือจะมางวดเว้นงวดหรือจะมางวดต่องวดจังซี่แต่ว่างวดนี้น้องแนนขอตัดเก้าออกไปก่อนเป็น56แทน น้องแนนก็เลยจับ56มาใส่นะจ๊ะ แล้วก็26 26นี่ 26นี่ก็ บ่เชิงได้เห็นกะหลายงวดแล้ว โอกาสที่ 26 จะติดมากกะมีเช่นกัน แต่ว่าน้องแนนก็บ่ได้ อันนี้คือตัวรองนะจ๊ะ ตัวใดที่น้องแนนบ่ได้วงกลมก็คือตัวรอง ตัวรอง แต่ว่าตัวนี้ก็คือเนี่ยก็ 26 นี่มาถึงสองครั้งในรอบ 20 ปี โอกาสที่ตัวไม่เด่นเลยจะติดมาอย่างที่น้องแนนบอกก็มีสูงเช่นกัน น้องแนนก็เลยจับ 26 มาใส่ให้นะจ๊ะ แล้วก็ 22 22 นี่คือตัวเลขเบิ้ล เลขเบิ้ลตัวนี้ก็คือมาถึงสามสี่ครั้ง โอกาสที่ 22 จะมาติดงวดนี้ก็สูงเช่นกันจ้ะ แต่ว่าน้องแนนบ่ได้วงให้เนาะจ้ะ เพราะว่าตัวนี้ก็คือเป็นตัวรอง ส่วนตัวที่น้องแนนวงให้ก็คือ 12 31 97 71 แล้วก็ 52 อันนี้คือตัวเด่นที่น้องแนนวงให้ แต่ว่าถ้าเอฟซีถามว่าน้องแนนมักตัวไหน เน้นตัวไหนให้ เหมือนงวดก่อนที่น้องแนนเน้น 17 ให้ ซึ่งก็มีเอฟซีหลายๆ ท่านได้โชคไป แล้วก็เอฟซีหลายท่านก็บ่ทันได้โชค อาจจะรอคอยในงวดนี้ น้องแนนก็ขอเน้นให้ในตรงนี้เลยว่างวดนี้น้องแนนขอเน้นให้เป็น 12 และก็ 31 สองตัว 12 และก็ 31 97 71 แล้วก็ 52 นี่คือเป็นตัวรองไปเลยเนาะจ้ะ น้องแนนเน้นให้คือ 12 และก็ 31 จ้ะ อันนี้ก็คือเลขคำนวณของน้องแนนในงวด 16 พฤษภาคม 2567 เนาะจ้ะ จ้ะ นี่กะฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้น้องแนน และก็ทางช่องอำพล channel หรือทางช่องของพ่อของน้องแนนเนาะจ้ะ เลขคำนวณน้องแนนกลับมาเฮ็ดให้ตามคำขอแล้วเนาะจ้ะ ก็ขอให้เอฟซีทุกๆ ท่านโชคดี เฮงๆ รวยๆ ในงวด 16 พฤษภาคม 2567 นะจ๊ะ สำหรับมื้อนี้น้องแนนก็ขอลาไปก่อนนะจ๊ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อจ้ะ สวัสดีจ้า